โอเคครับ มาถึงสุโขทัยนะครับก็ต้องหาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกิน มาที่ร้านนี้เลยครับตาปุ้ยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู คนเยอะมากครับวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยว อ้อนไปนั่งไหนละอ๋อ ได้ยัง สั่งอะไร
สั่งก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ
เออ เราเอาอะไรดี สวัสดีครับ <laughs> เออ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสมุนไพร เส้นเล็ก
ต้มยำ ผม อะไรดี เอาเย็นตาโฟน้ำใสแล้วกัน เส้นใหญ่ ครับ เอา รวมๆแล้วกัน ครับ เอาน้ำแข็งเปล่าแล้วกันครับ มาแล้วของเรา โอ้เย็นตาโฟ มาแล้วไม่กินต้มยำของเรา เราสั่งเย็นตาโฟ ออนก็น่ากินอ่ะ เดี๋ยวต้องลองนะ เบิ้ลได้ไหม เธอมาเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย อ้าวเวรแล้วไม่ได้เอาตังค์มา อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมก่อนว่าอร่อยเปล่า ขอช้อนแล้วหน่อยดิ ฮะ เย็นตาโฟก็น่ากินนะก็เหมือนเย็นตาโฟบ้านเราอ่ะ ต้มยำนี่ เป็นต้นตำรับนะ โอเค
ค่ะ
มาเพื่อนๆใครผ่านมาสุโขทัยก็ มาลองรับประทานกันได้ครับ ถ้าขับรถมาทาง โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลซ้ายมือ แล้วเลยมาอีก800 เมตรนะครับผมยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นเสร็จแล้วก็อยู่ซ้ายมือเลยครับร้านตาปุ้ย ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ โอเค แต่มันเหนียวนิดเดียว
พูดถึงงานอ่ะเมื่อก่อนมี มีมัน
มีอันเนี้ยอันหนึ่ง180ไป โอเค อิ่มแล้ว เดินทางต่อไป กลับ ไปนอนพักผ่อน